พี่น้อง เข้ามาเนี่ยก็หมานเลยล่ะพี่น้อง เบิ่งกูดูล่ะ เห็ดถืกฝนก็งามคักพี่น้องเอ้ย เห็ดขอนสนมีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ พู้นน่ะ หมู่เพิ่นกำลังออกอยู่ตอพุ้นอีกพี่น้อง เห็ดขอนสน เอาอยู่จ้านี่ เนาะ เอาไปใส่ขวด กูดูพี่น้องกำลังสิเกิด เห็นบ่พี่น้อง ขาบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ เพิ่นกำลังสิเกิดจ้าพี่น้อง เพิ่นออกอยู่ตอ เอามานี่ก็แม่นเห็นเห็ดไข่พี่น้องเด้อ นี่ ติโต ดอกงามค่ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เอากองไว้นี่ก่อน อย่าฟ้าวหลายตาเด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาก็ตื่นเต้นโลดเนาะ เบิ่ง เบิ่ง หมุนป้าเขาไปเอาเห็ดขอนสน กลุ่มนี่พี่น้องเบิ่งแน่ น่ะ โอ้ ดอกงามคักพี่น้อง เบิ่งแน่ น่ะ อันแม่จ๋าอีก นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามงามพี่น้อง เบิ่งแน่มานี่กะ นี่ มาแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดหน้าแดง เนาะ แม่ อันนี้แม่นบ่นี่ อันนี้บ่แม่น แน่พี่น้อง โอ้ย ทักทายพี่น้อง มื้ออากาศอึมครึมเด้อจ้า ฝนตกจ้าพี่น้อง เนี่ย เห็ดเพิ่นอยากออกจ้า ฝนตกหลายมื้อแล้วจ้า พี่น้อง เห็ดขอนสน ส่วนมากสิมีแต่เห็ดหน้าหนาวเด้อพี่น้องเด้อ จ้า บ่พี่น้อง ยายก็จะเลือกเอาแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้อง นี่ดอกนี้บ่เอา อันพี่น้อง <coughs> เก็บเก็บเก็บจ้า เห็ดขอนสนพี่น้อง พี่ เห็นบ่ ออกอยู่อันตอไหมพี่น้องนี่ เบิ่งแน่พี่น้องพุ้น ยายสิเลือกเอาแต่ดอกจุ่มๆ เด้อพี่น้องเด้อ เออ นี่ ดอกจุ่มๆ มันสิเอาอยู่ มันจังแซ่บ นี่ เห็ดขอนสนเป็นประเภทเห็ดหน้าหนาวเด้อพี่น้อง เนี่ย เอาแต่ดอกตุ่มๆ เนาะ โอ้ย เนี่ย ขาดหมดแล้ว นี่ อันนี้ นี่ก็แกงแซ่บ กำลังแกงแซ่บจ้ะนี่ พุ้นหมู่เอ้ย พุ้นดอกเทิงๆ พุ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นไปเทิงๆ พุ้น เบิ่งพี่น้องนี่ <coughs> ดอกกำลังอันตุ่มๆ จังสิ แกงแซ่บจ้า เอากองไว้นี่ก่อนเนาะ เห็นบ่จ้า นี่ ถ้าเป็นดอกตูมๆ จั่งซี้ พี่น้อง กำลังแกงแซ่บ ออกเป็นกอเป็นกอจ้า เห็ดอันนี้นี่ ฝนตกพี่น้องเอ้ย บ้านยายภาดาเยอรมันฝนตกค่ะ เห็ดก็เลยออกดีพี่น้อง โอ้ย